นะครับ ก็มาถึงบทสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของฟังก์ชันครับ จากความรู้ทางด้านเรขาคณิตใช่ไหมครับ เราก็จะรู้ว่าความชันของฟังก์ชันเนี่ยที่จะผ่านจุด 2 จุดใช่ไหมครับ หรือ m เนี่ยมันเกิดจากเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ใช่ไหมครับ ซึ่งเดลต้า y ก็คือ y 1ส่วน y 1ลบ y 2ใช่ไหมครับ แล้วก็เดลต้า x ก็คือ x 1ลบ x 2โดยในที่นี้เราจะเปลี่ยน y 1กับ y 2เป็น f x 1ลบ f x 2ครับ แล้วก็ x 1ลบ x 2เหมือนเดิมนะครับ โดย x 1กับ x 2เนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ เราก็จะเรียก m เนี่ยว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเมื่อของ y นะครับ เมื่อเทียบกับ x ในขณะที่ x เปลี่ยนจาก x 1เป็น x 2ครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ สมมุตินะครับเรามีฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วคราวนี้เขาบอกว่าจงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x เมื่อ x เนี่ยเปลี่ยนจาก 3 เป็น 6 ครับ เราก็จะได้ว่าเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ใช่ไหมครับ มันก็จะเท่ากับ f 3ลบ f 6หรือว่าจะเอาเป็น f 6ลบ f 3ก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ แล้วก็แต่ต้องใส่ตัวข้างล่างเนี่ยเหมือนกันนะครับ ก็คือผมใส่3ลบ6นะ ก็จะเป็น f 3ก็แทนลงไปก็เป็น3กำลัง2บวก3ลบ2คูณ6กำลัง2บวก6ไม่บวก3นะครับ ส่วน3ลบ6ก็เป็นลบ3นะครับ ตัวนี้ตัดกันใช่ไหมครับ ปั๊บปั๊บ แล้วก็2คูณ3กำลัง2ก็เป็น2คูณ9ใช่ไหมครับ2คูณ9ก็เป็น18ครับ ลบ2คูณ6กำลัง2คือ3 36คูณ2ก็เป็น72นะครับ ส่วนลบ3นะครับ72ลบ18ก็เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ54ลบ54ส่วนลบ3นะครับ ก็จะเป็นลบ3ตัด54เหลือเท่าไหร่ครับ ก็เหลือ18นะครับแบบนี้ อันนี้คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เมื่อเทียบกับ x เมื่อ x เปลี่ยนจาก3เป็น6ใช่ไหมครับ เปลี่ยนจาก3เป็น6ง่ายๆแบบนี้เลย ก็เหมือนหาความชันธรรมดานะครับข้อต่อไปนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปหนึ่งเมื่อความยาวด้านเนี่ยเปลี่ยนจาก5เป็น6เซนติเมตรจงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเมื่อเทียบกับความยาวด้านใช่ไหมครับ แล้วก็เดลต้าพื้นที่ใช่ไหมครับ ก็ a ใช่ไหมครับเดลต้า v ก็ได้เดลต้า y ก่อนก็ได้เดลต้า y ส่วนเดลต้า x ซึ่งอันนี้คือ a ของ6ลบ a ของ5ใช่ไหมครับ 6ลบ5ซึ่ง a เนี่ยความเขาเรียกอะไรพื้นที่ ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเราหาจากสูตรอะไรครับด้านกำลังสองใช่ไหมครับเราก็จะได้เป็น6กำลังสองลบ5กำลังสองครับ ส่วนด้วย1นะ ซึ่งเราไม่ส่วนก็ได้จริงๆอ่ะ36ลบ25ครับ ซึ่งมันเท่ากับ9นั่นเอง ง่ายๆแบบนี้เลย ง่ายไหมครับ สุดไปเลยใช่ไหมล่ะ หรือว่าบางทีนะครับเราก็สามารถใช้เป็น x บวก h ก็ได้นะครับก็คือ h เนี่ยเป็นระยะห่างระหว่าง ตัว เหมือนสมมติในข้อนี้นะครับ h เนี่ยจะเป็นระยะห่างระหว่าง3กับ2ครับก็คือ3กับ5ก็คือ2นั่นเอง เราก็จะได้ว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ก็เป็น del y ลบ del x เนี่ยเหมือนกันเลยครับ เราก็จะแทนลงไปในอันนี้ใช่ไหมครับก็เป็น y เมื่อ x เท่ากับ5ใช่ไหมครับอันนี้คือ ถ้าเขียนดีๆก็คือ3บวก2เนาะ ลบกับ y ที่3ครับ ส่วนด้วย2นั่นเอง เปรียบเทียบกันนะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะแทนลงไปนะครับก็เป็น4คูณ5กำลัง2ลบ1ลบกับ4คูณ3กำลัง2ลบ1ส่วน2ลบ1ตัดกับลบ1นะครับแล้วก็2ตัด ก็จะเหลือ2คูณ25ลบ2คูณ9ใช่ไหมครับ2คูณ25เป็น50ลบ2คูณ9เป็น18ใช่ไหมครับก็จะเหลือ32แบบนี้ หรือถ้าจะให้เห็นให้ชัดเจนนะครับเราสามารถใช้ข้อนี้ช่วยได้ ข้อนี้นะครับเขาบอกว่ากำหนดให้ y เนี่ยเท่ากับ fx เมื่อ f 2เนี่ยเท่ากับ5เขาให้มาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ f 3เท่ากับ10ถ้าอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y เทียบกับ x ของ x เท่ากับ3กับ x เท่ากับ7เนี่ยเท่ากับ11คำนี้หมายถึงอะไรครับก็คือ f 7ลบ f 3เนี่ย ส่วน7ลบ3เนี่ย เท่ากับ11แล้วอัตราการเปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับ x ของในช่วง x เท่ากับ x เท่ากับ2ถึง x เท่ากับ7เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับเขาต้องการรู้นี่ครับ f 2 f 7ลบ f 2ของ7ลบ2เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองอย่างนี้ครับ แล้วคราวนี้เรามาเริ่มทำที่ฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ก็คือ f7 ลบ f3 เรารู้อะไรครับ เรารู้ f3 เท่ากับ 10ใช่ไหมครับ แล้วก็ f7 จะเท่ากับลบ10ใช่ไหมครับ7ลบ3เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ4ก็จะเท่ากับ11เนาะ f7 จึงเท่ากับ4คูณ11เป็น44 14บวก10เป็น54นะครับ แปลว่า f7 เนี่ยเท่ากับ54นะ จากนั้นเราก็เอา f7 มาแทนนะครับ ก็จะได้เป็น54ลบ f2 คือเท่าไหร่ครับ คือ5นะครับ ตามที่โจทย์กำหนด ส่วนด้วย7ลบ2ก็จะเท่ากับ49ส่วน5ง่ายๆแบบนี้ น้องๆคนไหนตามไม่ทันก็สามารถแคปไว้ดูได้ก่อนนะครับ หรือว่าเรานะครับจะมีคลิปใน YouTube อัพย้อนหลังอีกทีนะครับ ตามไปดูได้ ตามไปดูได้ นะครับ อันต่อไปก็คือจะเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงในขณะใดๆครับ ซึ่งอัตราการเปลี่ยนแปลงในขณะใดๆเนี่ยเราต้องลิมิตให้ h เนี่ยเข้าใกล้ศูนย์ครับ เพราะว่าเราอ่ะไม่อยากให้ระยะห่างมันเราอยากทำให้ระยะห่างมันน้อยที่สุดครับ แบบระยะห่างระหว่าง แบบมันน้อยที่สุดพูดง่ายๆเราก็เลยให้ h เนี่ยเป็นศูนย์เข้าใกล้ศูนย์มากๆ ให้ระยะห่างของ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันน้อยมากๆเรามาเริ่มทำกันที่ข้อนี้นะครับ เขาบอกว่าด้านของสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยเท่ากับ8แล้วก็เปลี่ยนเป็น9และ เท่าจาก8เป็น9เนี่ยจะคำนวณหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของพื้นที่ สามเหลี่ยมเมื่อเทียบกับด้านใช่ไหมครับ อันเนี้ยคำข้างบนเนี่ย คำว่าเฉลี่ยคืออะไรครับ มันต้องใช้เรื่องข้างบนใช่ไหมครับ ก็คือข้อ1เนี่ยเราจะยังใช้ข้างบนอยู่ก็คือเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ซึ่ง พื้นที่ สามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยก็คือด้านกำลังสองใช่ไหมครับ ก็จะเป็น8 9กำลังสองลบ8กำลังสอง ส่วน9ลบ1ก็จะเท่ากับ81ลบ64ส่วน9ลบ8สิ ส่วน1จะเท่ากับ25ใช่ไหมครับเอ้ยจะเท่ากับ17สิ นี่คือข้อ1นะครับ ส่วนข้อ2อัตราการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเมื่อเทียบกับด้านยาว9ใช่ไหมครับ เราก็จะ คือมันเป็นขนาดใดๆใช่ไหมครับ ก็นี่ขนาด9เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้สูตรนี้นะครับ ก็คือ limit h เข้าใกล้0 f 9บวก h กำลัง f 9บวก h นะครับลบ f 9ใช่ไหมครับ ส่วน h ก็เท่ากับลิมิต สูตรมันคือด้านกำลังสองใช่ไหมครับ ก็เป็น 9 บวก h ทั้งหมดกำลังสอง ลบกับ 9กำลังสองครับ ส่วนด้วย h แล้วมันก็จะเท่ากับลิมิต h เข้าใกล้0นะครับ 9กำลังสองก็เป็น 9 หน้ากำลังสองบวก 2 หน้าหลังนะครับ 9คูณ h บวกหลังกำลังสองคือ h กำลังสองแล้วก็ลบด้วย 9กำลังสอง ส่วนด้วย h 9กำลังสองตัดกับ9กำลังสองใช่ไหมครับ h ตัดกับ h ตัดกับ h ก็จะเหลือ อันนี้ก็กลายเป็น0ไปนะครับ อันนี้ก็จะเหลือ 18 นั่นเอง ซึ่ง 18 นี้ก็คือคำตอบนะครับ นี่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันแรกนะครับ ก็ขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับ เอาไว้โอกาสวันนี้นะพี่ก็จะสรุปให้ฟังนะครับ ว่าเราเรียนอะไรไปบ้างนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะเรียนเรื่องลิมิตไปใช่ไหมครับลิมิตก็จะมีลิมิตที่สามารถหาได้ทางซ้ายทางขวาลิมิตอนันต์ลิมิตที่0ส่วน0แล้วก็เราก็มาลิมิตที่อนันต์อีกรอบใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็ มาเรียนเรื่องอัตราการเปลี่ยนแปลงของฟังก์ชันครับ โดยอัตราการเปลี่ยนแปลงของฟังก์ชันเนี่ยก็จะมีอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย อัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆใช่ไหมครับ แล้วก็น้องๆเนี่ยอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะครับเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย